ปลาสวายกับ
ครับ บิ๊กไหวบิ๊กไหว
หวายเนาะ
ครับ โดน นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันแรงวะ โดนละโดนละ โดนละ โดนละ นี่ โอ้โดนวักเลยจ้ะทำไมไม่วิ่งเลย
สุดยอดแล้วนะครับวันนี้ครับผมผลงานของเราวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านสหกรณ์ 6 หรือเรียกสั้นๆว่า อ่างแปลง 6 อ่างแปลง 6 ตั้งอยู่ที่ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ระยะทางห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 45 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับอ่างแปลง 6 ได้ชื่อว่าเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติและเป็นหมายตกปลา ที่คงความเป็นธรรมชาติไว้ได้ดีมากเลยนะครับ และเป็นหมายตกปลาที่นักตกปลาเชียงใหม่ รู้จักกันดีเพราะมีปลามากมายหลายชนิด โดยเฉพาะปลานิลนะครับ อ่างแปลง 6 จะอุดมไปด้วยปลานิลจำนวนมากเลยนะครับ โดยการตกปลาที่อ่างแปลง 6 นี้จะมีการเสียค่าธรรมเนียมการตกปลาที่ 20 บาทต่อ 1 คันเบ็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหน้าดินหรือสายชิงหลิวสปิว ก็จ่ายเพียง 20 บาทต่อ 1 คันเบ็ดเท่านั้นนะครับ และปลาเป้าหมายของเราในวันนี้ ไม่ใช่ปลานิลนะครับ แต่เป็นเจ้าปลาหมูทองหรือว่าเป็นปลาในสีทองนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาตามหา เจ้าปลาในสีทองกัน ที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านสหกรณ์ 6 เจ้าปลาในสีทองถือว่าเป็นโทฟี่ ในหมายแห่งนี้อีกชนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นเป้าหมายของเพื่อนๆนักตกปลาหลายๆท่านเลยนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอ่างแปลง 6 แล้วนะครับ โอ้โหมีคนตกปลาเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองไปถามดูหน่อยนะครับว่า ได้ปลากันหรือเปล่า
ได้ไหมครับ
ครับผม
เป็นปลาอะไรครับเนี่ย ปลายี่สกเล็ก
ทางโน้นมีนักตกปลาหน้าดินนะครับ เดี๋ยวเราไปถามดูหน่อยนะครับเผื่อจะเจอปลาเป้าหมายของเรา โดยตรงนี้นะครับน้าเขามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ โดยน้าเขาบอกว่าได้ปลาใน1ตัวนะครับแล้วก็ปลาบ้า 1 ตัว
ขออนุญาตดูหน่อย
ก็เลยขออนุญาตลงไปดูหน่อยนะครับ
โอ้ปลาในมันไซส์สวยเนี่ย
เป็นปลาในไซส์ประมาณสักโลนิดๆนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ ได้เจอปลาเป้าหมายของเราแล้ว แต่สำหรับคืนนี้เราจะใช้ชิงหลิวนะครับ เป็นเครื่องมือตามหาปลาเป้าหมายของเรา แต่เจ้าปลาในตัวนี้เป็นผลงานของนาเขาตกแบบหน้าดินนะครับ แล้วก็โดนตอนเช้ามืดซะด้วยนะครับ งานนี้ก็ค่อนข้างหนักใจนิดนึงนะครับ
โตเร็วมาก
ครับ ตอนนี้ก็มีคนเรียกนะครับ ให้ไปดูผลงานทางด้านโน้นนะครับ บอกว่าเป็นปลาบึกหรือว่าปลาสวายนะครับ เราลองไปดูกันนะครับ เป็นปลาอะไร แต่ก็ยังคงเป็นผลงานหน้าดินเหมือนเดิมนะครับ สำหรับปลาตัวนี้นะครับ
เนี่ยมันได้เนี่ย โอ้ เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสวายหรือเปล่า
ครับ บิ๊กหวายบิ๊กหวาย
หวายเนาะ
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาบิ๊กหวายนะครับ ไซส์ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ
เบ็ดมันอยู่หั่น
โดยเจ้าของผลงานของปลาตัวนี้นะครับ ก็เป็น
เอาไหน
คนที่ประมูลและดูแลอ่างแปลง6นั่นเองนะครับ
ลึกแน่นอน
ครับ แล้วเราจะตกปลากันที่จุดนี้นะครับ สำหรับคืนนี้ครับ ตอนนี้โจ้ก็ได้ตั้งของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับ ก็เดินถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยนะครับผม เนื่องจากว่าระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยมีที่ตกปลานะครับ น้อยไปนิดนึงนะครับผม
อืม
โอ้ยโจกโจกเข้าไปแล้วก็โกนได้กะเนี่ย
อืม
กินสุกี้เนี่ยเจมิเจฟึนี่
โอ้นี่สูตรลุงชัยอยู่นี่
ครับ ตอนนี้โจก็ตั้งทุ่นตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ผสมเหยื่อเรียบร้อย พร้อมที่จะตกได้แล้วนะครับ และผมก็จะไปจัดเตรียมอุปกรณ์ตกปลาแล้วนะครับ ไปกันเลยครับผม เตรียมของยังไม่ทันเสร็จโจก็ได้ปลาตัวแรกนะครับ
ไหน โอ้ย โดนแล้วครับ ปลาอะไรนะยังกับปลาหมออ่ะ หุย ฝนตกปะเนี่ย
ตั้งของเสร็จตกปลาได้สักเหยื่อ2เหยื่อนะครับฝนก็ตกทันทีเลย
ฝนตกจนได้
แต่ทุ่นก็มีอาการเรื่อยๆนะครับในจังหวะที่ฝนกำลังตกนะครับ
มีอาการเลยเว้ยมีอาการเลยเว้ยหรือว่าน้ำไหลวะ โดน
และปลาตัวแรกของผมก็มาแล้วครับ
ปลานิล โอ้สัก4 นิ้วแหละ มาแล้วครับตัวแรก นี่ เต็มปากเข้ามุมปากนี่เลยโอ้เลือดออก โอ้ ปลานิลแปลง6ไซส์ก็ประมาณสัก3 นิ้ว4 นิ้ว โอเคครับผมไซส์สวยๆอยู่ ไปลุยต่อ ลุยกันต่อไป อะไร โอ้ นึกว่าปลาใน
ต้องใส่ว่าสวย
ว้าว โอ้ใสสวยใสสวยใสสวย อ่ะ
ครับผม ปลาหน้านี่มันมากินไง
ฮะ
ปลาหน้านี่มันมากินไง
มันกินย่างเป็นหินก้อนเล็กๆไง เป็นหินอย่างนี้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย พื้นข้างล่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ย มันก็กินยาก โอเคสวย
หลังจากฝนหยุดตกนะครับอาการทุ่นก็ดูเหมือนจะมีมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้โจ้ได้ปลานิลไป2ตัวแล้วนะครับ แต่สำหรับผมยังคงตามหาปลาเป้าหมายต่อไปครับ เวลาในตอนนี้เกือบจะ3 ทุ่มแล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอกับปลาเป้าหมายเลยนะครับ คงต้องตามหากันต่อไป วันนี้ผมก็ใช้การตกแบบ2ขอนะครับเป็น balance 2ขอนะครับ และแล้วทุ่นก็เริ่มมีอาการอีกครั้งครับ เป็นอาการที่เบามากๆ ต้องรอจังหวะที่ดูชัดเจนกว่านี้นะครับ
โดนละ โอ้โดนวักเลยกะทำไมไม่วิ่งเลย โอ้มันโดนสองขอโอ้ อีกะอีกะ อย่างนี้เขายังชั่วหน่อย โอ้
ก็ยังเป็นปลานิลขึ้นมาอีกตัวนะครับสำหรับตัวนี้ ไซส์ประมาณสัก 6-7 ขีดนะครับ เป็นปลานิลไซส์สวยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับ สำหรับปลานิลตัวนี้นะครับ แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ คงต้องตามหากันต่อไปครับ และเวลาในตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ กับการตามหาเจ้าหมูทองของเรา จะเจอกันหรือไม่นะครับ และแล้วทุ่นก็เริ่มมีอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดนละโดนละ โดนละ นี่ไง นี่ จิ้มปาก นี่จ้ะ ว้าว โดนอีกหนึ่งตัวครับ ปลานิล โอ้ ดู สุดยอด ต่อเจ็ดงามอ่ะ นี่ไม่เข้าปาก อยู่ตรงแก้มอ่ะ โหเรางัดแบบว่า งัดแบบมั่นใจมากเลยนะยังไงก็เต็มปากอ่ะ นี่นะอยู่ตรงเนี้ย บริเวณปาก
ปลาตัวที่3ก็ยังเป็นปลานิลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผลงานในคืนนี้ ก็ยังเป็นปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ประมาณสักฝ่ามือนะครับ แต่ยังไม่ใช่ปลาเป้าหมายของเรานะครับในคืนนี้ ก็ยังคงต้องตามหากันต่อไปครับ เวลาในตอนนี้ก็เกือบจะ5 ทุ่มเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับปลาเป้าหมายของเรา
โดน นี่ ตอกจึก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  โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมมันแรงวะ ว้า อะไรเอ่ยทุกคน อย่าบอกนะอย่าบอกนะ ปุ้มปุย ผมปุยเปล่า เฮ้ยดูก่อนดูก่อน ใช่มันแล้ว <laughs> เจอจนได้ นี่ เจอจนได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆใจเย็น โอ้โห เจอกันแล้ว ฮะ โอ้นี่เต็มปากของแท้ นี่ กี่ทุ่มเนี่ย เที่ยงคืน42 นาที
ครับแล้วเราก็เจอจนได้นะครับ เจ้าปลาเป้าหมายของเราเจ้าปลาในสีทองของเราวันนี้นะครับ โอ้โหใสสวยมากๆเลยนะครับโดยกว่าจะเจอนะครับผมก็เล่นไปเที่ยงคืนกว่าๆเลยนะครับปลาตัวนี้นะครับ ครับผมสำหรับคืนนี้เราจะมาดูผลงานกันก่อนนะครับ อ่างแปลง6นะครับ หรือว่าอ่าง สหกรณ์6นะครับ ผลงานวันนี้ก็จะเป็น ปลานิลนะครับ นี่ ปลานิลนะครับไซส์แบบนี้นะครับไซส์ประมาณสัก ฝ่ามือ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ มีตัวเล็กๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้อุ๊ ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสัก3 นิ้ว ครับ นี่เป็นตัวแรกนะครับผม ตัวนี้ได้ตัวแรกเลยนะครับ ก็ นี่ ก็มีไซส์ใหญ่มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ประมาณนี้ ไซส์สวยๆ ปลานิลนะครับ แล้วก็มาถึง โทฟี่ของเราวันนี้ นี่โอ้โห นี่นะครับ เจ้าหมูทองนะครับไซส์ประมาณสักกิโลนะครับนี่ โทฟี่ของเราวันนี้ เพิ่งได้มาตัวสุดท้ายนะครับได้มาเมื่อกี้เองนะครับ <laughs> โอเควันนี้สรุปผลงานก็มี4แต้ม ปลานิล3นะครับแล้วก็ ปลาใน1โอเคก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับวันนี้ครับผมผลงานของเราวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับผมนะวันนี้ <laughs> เยี่ยมมากเลยนะครับ คือเป้าหมายของเราจะมาตามหา เจ้าตัวนี้นะครับผม เจ้าหมูทองนะครับตัวนี้นะครับโหตัวนี้สีทองสวยดูอีกทีดูอีกที ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับผม นี่สีทองสวยนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ สวยงามสวยงาม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตู้กับข้าวแม่ออนอ่ะ